เจปังหมายเลข57ขนมปังที่คืนชีพให้กับขนมปังเก่าให้กลับมามีรสชาติอร่อยอีกครั้งขนมปังศูนย์เย็นคาผู้กิอ่างเงะไซตเมะแหล่งรวมคนรักอนิเมะเจปังหมายเลข57นั้นปรากฏออกมาให้เราเห็นในการะตูลเรื่องเจปังสูตรดังขย่าโลกในตอนที่7ที่อาซึมะนั้นต้องแข่งทําขนมปังกับโมโกยาม่าผู้จัดการร้านเซงปีแสาขามินามิโตเกียว ซึ่งขนมปังนี้นั้นเกิดขึ้นจากการที่อาซึมะนำขนมปังขายเหลือจากร้านปังตตเสียสาขามินามิโตเกียว ที่แต่ละชิ้นนั้นก็จะมีรสชาติแตกต่างกันออกไปตามขนมปังขายเหลือที่แต่ละคนทาไม่ว่าจะเป็นรสชาติผู้จัดการรสชาติซิกิโนหรือแม้แต่รสชาติคาวาจินั่นเองซึ่งอาซึมะได้นําขนมปังขายเหลือแต่ละชิ้นนั้นมาปรุงรสด้วยซอสสูตรพิเศษจากนั้นก็นําขนมปังไปทอดซึ่งทําให้ขนมปังขายเหลือเหล่านั้นมีความกรอบนอกและนุ่มในไม่แหง้งและแข็งเหมือนขนมปังเก่าเลยซึ่งการเอาไปทอดนั้นก็จะทําให้มันกรุบกรอบขึ้นแทนนั่นเองโดยรสชาติของมันนั้นอร่อยจนทําให้คนที่ได้กินเข้าไป ถึงกับเห็นภาพตัวเองขึ้นไปอยู่บนเวทีคาบุกิกันเลยทีเดียว ถึงแม้ด้านในนั้นจะดูเหมือนแป้งโดธรรมดาแต่รสชาติกับกลมกลมและเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อทั้งนี้รสชาติของเหล่าและโชยุก็เข้ากันได้ดีอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวทว่าด้ยวยความที่มันนั้นเป็นขนมปังขายเหลือทําให้นั่นถือเป็นจุดอ่อนสาคัญขอ,ของขนมปังนี้เพราะคู่แข่งของอาซึมะในครั้งนี้อย่างโมโกยาม่าก็ได้โจมตีจุดอ่อนนี้ว่าปังตาเซียนั้นไม่เคารพสิทธิ์ของลูกค้าที่นําขนมปังขายเหลือเหล่านั้นกลับมาวางขายให้ใหลูกค้าใหม่จึงทาให้มาสเตอร์คิริสกิได้สอบถามถึงราคาของมันว่าถ้าจะเอามัน มาวางขายที่หน้าร้านจริงๆแล้วก็จะคิดราคาของขนมปังชิ้นี้เอาไว้ที่ราคาเท่าไหรซึ่งอาซึมะที่ต้องการเพียงแค่ให้ลูกค้าได้รับประทานขนมปังของแต่ละคนและไม่อยากให้มันเสียเปล่าจึงได้ตอบไปด้วยความซื่อตรงว่าศูนย์เยนนั่นเองและนี่เองก็ทําให้ลูกค้าแห่กันหลั่งไหลไปที่ปังตาเสียเราอยากจะลองชิมเจปังหมายเลข57ิที่มีรสชาติของแต่ละคน ในราคาเพียงศูนย์เยนนั่นเองแล้วคุณล่ะอยากลองเจปังชิ้นนี้ไหมยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันล่ะก็จบไปแล้วเราสำหรับเจปังหมายเล 57, ข57คาบุกิอางเงะที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกหรือผิดลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับไซตามะในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วตอนหน้าจะเป็นเจปังหมายเลขอะไรอย่าลืมมารับชมกันล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ